ว่ามันเป็นเศษซากละมันไม่สามารถทำให้ติดเชื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ซากเชื้อเนี่ยเป็นตัวชี้วัดทางชีวภาพนะครับ เป็น Bio Indicator เพื่อบอกว่ามีผู้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนในชุมชนนะครับ โดยเดี๋ยวจะเห็นจากตัวแผนที่นะครับว่าเราจะแบ่งเข้าใจว่าล่าสุดคือแบ่งเทศบาลยะลาเป็น 27 จุดนะครับ เป็น 27 โซนนะครับ แล้วเราก็จะทำการเก็บตัวอย่าง 27 ตัวอย่างในเทศบาลนครยะลานะครับ แล้วก็รอบนอก 3 จุด แล้วก็โรงพยาบาลสนามและอาจจะมีอาคารอื่นๆ รวมๆ ไม่เกิน 40 จุดนะครับ เราก็จะวัดว่ามีซากเชื้อมากน้อยแค่ไหน คำนวณเป็นผู้ติดเชื้อได้กี่คนนะร้อยละเท่าไหร่นะครับ ใน 100 คนมีกี่คนนะครับ จะได้ชี้จุดได้ว่าโซนต่างๆของเมืองเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อให้เทศบาลนะครับ ครับ เอาไปใช้ประกอบนะครับ การจัดการในเชิงพื้นที่ต่อไปนะครับ ก็คือสามารถเอาไปใช้ในการตรวจ ATK PCR แจกจ่ายวัคซีนหรือว่ายาฟาวิพิราเวียในเชิงพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็จะรู้ว่าภาพการระบาดทั้งเมืองเสมือนตรวจทุกคนในเทศบาลนี้นะครับตามรูปนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นถ้าในรูปนี้จะเป็น